สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟัง สถานีวิทยุกระจายเสียง 912 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มาติดตามรับฟังภารกิจของนักรบสีน้ำเงินค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยสำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา และหน่วยขึ้นตรง สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานของหน่วย ร่วมกับส่วนราชการ นักเรียน นักศึกษา และประชาชน จัดกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ เก็บขยะ ตัดแต่งกิ่งไม้ และปรับปรุงภูมิทัศน์ ให้มีความสะอาด ร่มรื่น และสวยงาม เพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อย เป็นที่พักผ่อน ออกกำลังกาย และมีความพร้อมในการให้บริการประชาชน ณ เขตพื้นที่รับผิดชอบ และนี่ก็คือภารกิจของนักรบสีน้ำเงิน จบข่าว อานิลา เจ๊ะแห่ อ่าน